สวัสดีตอนเช้า นี่ก็คือไก่ป่านะคะ เขาอยู่เป็นครอบครัวของเขานะคะ ตัวผู้เนี่ยเขาจะตัวใหญ่นะคะ แล้วก็ที่เราสังเกตได้นะก็คือหูของไก่เนี่ยจะเป็นสีขาวระย้าออกมานะคะ ประดุจดังหูพระนะคะ อันนี้ก็คือไก่ป่านะคะ 100% ซึ่งทางวัดป่าโยธาประสิทธิ์เนี่ยนะคะ ก็ได้เลี้ยงเอาไว้นะคะ ก็หลายสิบชีวิตเหมือนกัน สมัยแต่ก่อนเนี่ยเยอะมากนะคะ เป็นร้อยนะคะ ซึ่งไก่ป่าในวัดป่าโยธาประสิทธิ์นี้นะคะ ก็น่าจะมีแห่งเดียวนะคะ ของอำเภอสังขะนะคะ ก็เลยได้นำภาพมาให้ทุกท่านได้ชมว่าไก่ป่าเป็นอย่างไรนะคะ นี่ ตูดของเขานะคะ เขาจะงอนนะคะ คือขนหางของเขานะคะ เขาจะงอนเห็นไหมคะท่านผู้ชม เห็นฝั่งทางนู้นไหมเนี่ย เขาจะมีอยู่ประมาณ 3 เส้นนะคะ ที่จะงอนออกมายาวนะคะ ระยะ จริงๆตัวเขาจะเล็กนะคะ เขาจะไม่ใหญ่มากนะคะ เนี่ยเขาจะ 3-4 ขนของเขาเนี่ยนะคะ ก็จะงอกออกมาอย่างนี้ แล้วหูของเขาก็จะเป็นสีขาวนะคะ ส่วนตัวเมียนะคะก็จะเล็กเรียวนะคะ ก็ส่วนมากจะเป็นสีน้ำตาลเหลืองขาวนะคะ ก็จะดูสวยไปอีกแบบหนึ่งนะคะ เป็นธรรมชาตินะคะ ไก่ป่าเนี่ยนะคะ โดยอัธยาศัยของเขาเนี่ยนะคะ เขาชอบความสงบ แล้วก็จะไม่ค่อยกลัวคนเท่าไหร่นะคะ เขาจะชินกับคน ส่วนมากเขาก็จะใช้ชีวิตกันเป็นกลุ่มก้อนนะคะ เขาจะใช้ชีวิตกันเป็นกลุ่มก้อน เขาจะอยู่เป็นคู่ๆ เป็นกลุ่มก้อน แล้วก็จะหยอกล้อกันได้ดีทีเดียวนะคะ